ตอนนี้ให้คะแนนเกือบ100 คะแนนครับ เกือบเหมือนกัน
จงภูมิใจเธอที่เกิดเป็นไทย ที่เป็นชาติไทย และมีน้ำใจล้นปริม ทั่วโลกกล่าวขานขนานนาม ว่าสยามเมืองยิ้ม เราควรกระยิมถึงความดีงาม ใจซื่อด้วยชื่อว่าไทย เรามาจากไหน ชาติไทย ไม่เคยหวงห้าม ข้ามเขตข้ามของถิ่นน้ำคุณ มาพึ่งใบบุญเมืองสยามเรายิ้มรับตามที่ท่านต้องการ
แดนดินถิ่นไกล เหลือตา อยู่สุดนภายังมีดอกฟ้า
อันนี้ประเทศลาวพ่อบอกกับฮู้
หากใครได้เห็นจะมัวหลงเฝ้าฝันพะวงหลงติดตามสาวไอ้สาวงามงามเหลือใจ
โอ้สุดยอดสุดยอด
งามจริงดังคำเขาส่ง
ดอกจำปา
ได้สุขสม
ที่อยู่บนศีรษะ บ้านเราแปลเป็นใหม่เป็นดอกลีลาวดี ราคาเลยแพงจากต้นละ15 บาทเป็น15,000การเปลี่ยนชื่อนี้สำคัญนะ เปลี่ยนจากเขียวเป็นทาง กนกวัน ราคาเปลี่ยนไปทันที อันนี้ China 你好谢谢谢谢เหมือนเราอยู่ประเทศจีนเลย นึกถึงตอนเดินกำแพงไปถึงป้อมที่3โอ้ยบรรยากาศตอนนี้ เหมือนกับความหนาวที่เยือกเย็น ตุ้มป่อนนึกของหามันห่อนขึ้นอย่างคุณ เวียดนาม เวียดนามต่อไปนี้เราจะออกไปสู่ตลาดดานัง จากขอนแก่นไปถึงมุกดาหาร 250 กิโลเมตร จากมุกดาหารถึงตลาดดานัง 250 กิโลเมตรกันเดียวกัน เพราะฉะนั้นเส้นทาง AEC 1,400 กิโลเมตร จังหวัดขอนแก่นเราอยู่จุดศูนย์กลางพอดีเป็นที่ 700 กิโลเมตร เวียดนามเป็นที่เราจะต้องไปกินปลาหมึกย่างซะแล้วล่ะ <laughs> เราจะไปกินปลาหมึกย่างที่ตลาดดานัง ตอนนี้เพลงเวียดนามนะครับ ต่อไปนี้การท่องเที่ยวจะใกล้ขึ้น ใกล้มาก อันนี้ประเทศไทยนี่ เขมรโอ้
โอ้ เนียงเอ้ย
นั่น
อ้ายคงเคยได้พาใจเหงาผ่านมา มาเมืองสุรินทร์ถิ่นวัฒนธรรมงามตา
กัมพูชากับไทยเป็นเพื่อนกัน
เนียงหมอกลีนา
เราแบ่งเขาไว้พระวิหารคนละครึ่ง
จากภาษา เขมร
ไปผ้าเอาโลด
ลืมจบลืมกรุงสาวกันตรึม
เพลงเพราะนะครับ
ไหม สีสันแดนอีสานใต้หนุ่มบ้านไกลได้มาพบ ผ่านนกติ้งต้องรำตักกะแตนเป่าข้าวในนา อ่อนแอนเอวบางน่ารักน่าชังดังอัปสรา ดอกดินถิ่นทุ่งกุลาอยากบอกเนียงว่าบอกสลา
สุดยอดเลย จากกัมพูชา เบอร์มา มิงกะลาบา สวัสดีของชาวพม่า ประเทศพม่าเปลี่ยนเมืองหลวงใหม่จากย่างกุ้งไปเป็นเมืองเนปิดอร์ นะครับ เปลี่ยนสีธงชาติใหม่ เราจะเห็นเหลืองเขียว แดง ถ้าท่านได้มีโอกาสไปประเทศพม่าไปกราบพระธาตุอินแขวนเป็นสิ่งมหัศจรรย์มาก เป็นพระธาตุที่อยู่บนภูเขาได้ยังไง เป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่ทุกคนดูว่าระดับของหลักฟิสิกส์โมเมนตัมไปค้างอยู่บนยอดดอย นี่คือเพลงของชาวพม่า อันนี้บายศรีของราชอาณาจักรไทย ท่าฟ้อนก็งาม เอียงหูเอียงคอเป็นระดาผัวบ่เป็น <laughs> ม่วงมาแล้วพี่ ป้าเอ้ย ขอโทษหลายๆ นะ ผมม่วงว่าผิด ลำงามงาม ฟ้อนงามงาม ตัดชุดก็งาม เพื่อนนะ ประเทศไทยมีอะไรดีหลากหลายนะครับ ดูความสวยสดวิจิตรตระการตา หาที่ใดไม่ได้ ในผืนแผ่นดินไทย บนขวานทองของเรา ให้ร่วมรักสมัครสมานสามัคคี เป็นเพื่อน เป็นพี่ เป็นน้อง คือท้องนภาอันสดใส คือสายน้ำลำน้ำโขง ลำน้ำชี ลำน้ำพองอันยาวไกล คือสายใยสายสัมพันธ์ชาวนครขอนแก่นทุกคน เพื่อนน่ะ โอ้ย แม้ว่าแดดจะร้อน หนูๆ ก็ยิ้มด้วยความงดงาม แต่ว่าไม่ได้แปรงฟันนะครับ เมื่อเช้านี้มาแต่เช้า โอ้ย โอ้ เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่น